ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอรถยอดนิยมกันอีกนะครับผม รถรุ่นนี้อึดถึกทน ใช้ดีใช้ทนไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ เป็น Soluna ปี 2002 นะครับผมท้ายหยดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโมเดลครับผม ราคาเพียงแค่ 48,000 บาทเท่านั้นนะครับ 48,000 บาท รถปี 2002 เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ มีเล่มโอนได้ปกตินะครับ ผม เล่มจดปี 2002 นะครับ แต่ตัวรถเป็นโฉมปี 97 นะครับ เกียร์ออโต้ครับผม สภาพสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม ภายในสวยครับผม เครื่องเกียร์ขออภัยครับ เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ ล้อแม็ก รถขับทางไกลได้สบายๆนะครับ ขับมาจากจังหวัดอุทัย มาที่ได้สบายๆผม เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ โอนได้ปกตินะครับ สีสันสวยนะครับ มีรอยเบียดนิดหน่อยครับผม มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ รถไม่แก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วน นี่ครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับผม กระจกคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ข้างหลังเป็นกระจกมือหมุนนะครับ เล่มเอกสารมีพร้อมนะครับ เล่มเอกสารพร้อม มีรอยเบียดรอยบุบนิดหน่อยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็นัด ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับผม รายละเอียดของเบอร์โทรจะเด้งขึ้นมานะครับ และสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ